ทีนี้อีกรูปแบบหนึ่งของโจทย์ปัญหาของของผสมนะคะ ก็จะอยู่ในรูปแบบของ ความเข้มข้น นะก็คือถ้าถ้าสมมุติว่าเป็นอัตราส่วนเมื่อกี้มันคือของที่มัน อ่าจริงๆมันผสมกันก็ได้แต่ว่ามันผสมเป็นของเหลวก็ได้แหละนะคะแต่ว่าถ้าเป็นความเข้มข้นเนี่ยมันจะเป็นของเหลวอย่างเดียวเลย เพราะว่า อ่า เขาจะบอกว่าอันนี้ความเข้มข้นกี่เปอร์เซ็นต์อันนี้ความเข้มข้นกี่เปอร์เซ็นต์ใช่ไหมคะเป็นของเหลวสองชนิดสามชนิดอะไรเงี้ยแล้วก็มาผสมกันก็จะเป็นของเหลวรวมแล้วกลายเป็นของเหลวชนิดใหม่อย่างเงี้ยนะคะ ดูตัวอย่างของรูปแบบโจทย์ความเข้มข้นนะคะ ตัวอย่างนะ เหล้า ผสม สิบห้าลิตร นะคะ มีแอลกอฮอล์ แอลกอฮอล์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ หาก เอาน้ำเปล่า เติม ลงไป สี่ลิตร นะคะ ความเข้มข้น ของแอลกอฮอล์เป็นร้อยละเท่าไหร่ ร้อยละเท่าไหร่หรือกี่เปอร์เซ็นต์เหมือนกันนะคะ ทีนี้เขาบอกว่าเออเหล้าผสมสิบห้าลิตรเนี่ย มีแอลกอฮอล์อยู่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ในในตอนแรกสารตั้งต้นคืออย่างนั้นแล้วก็พอทีหลังเนี่ยก็เลยเติมน้ำเปล่าไปอีกสี่ลิตร ความเข้มข้นมันต้องเจือจางลงถูกไหมเพราะว่าปริมาณของของเหลวมันมากขึ้นแต่ว่าแอลกอฮอล์เนี่ยมันเท่าเดิมถูกปะ นะ ก็คือเราก็ต้องมาดูว่าใน ในแอลกอฮอล์อ่าในเหล้าผสมสิบห้าลิตรเนี่ยมีแอลกอฮอล์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คำว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะหมายถึงว่า เหล้า นะคะ เหล้า ผสม หนึ่งร้อยลิตรถูกไหม มี แอลกอฮอล์เท่าไหร่ ยี่สิบลิตรถูกปะ ใช่ไหมคะ ทีนี้ถ้าโจทย์กำหนดว่าเหล้าผสมเนี่ย สิบห้าลิตร เราก็มาคำนวณแอลกอฮอล์ก็คือ ยี่สิบส่วนเท่าไหร่ หนึ่งร้อยคูณด้วยสิบ ห้า นะคะ สามลิตรเท่านั้นน่ะ แอลกอฮอล์มีสามลิตร นะคะ เสร็จแล้ว แสดงว่าในในเหล้านะคะสิบห้าลิตร มีแอลกอฮอล์อยู่แค่สามลิตรถูกไหม อ่าทีนี้เอาน้ำเปล่าเติมเข้าไปอีกน้ำเปล่านะคะ น้ำเปล่าเติมเข้าไปเท่าไหร่สี่ลิตร ทีนี้ของเหลวใหม่กลายเป็นสิบห้าบวกสี่ก็คือสิบเก้าใช่ไหม สิบเก้า นะคะเราก็ดูว่าเหล้าผสมใหม่ นะมี สิบเก้าลิตร นะคะ มีแอลกอฮอล์ เท่าเดิมนะแอลกอฮอล์เนี่ย ก็คือสามลิตรถูกปะ ทีนี้เราจะคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ละ เหล้าผสมใหม่ หนึ่งร้อยลิตร ใช่ปะต้องเทียบกับร้อยจะมีแอลกอฮอล์อยู่เท่าไหร่ก็คือสามส่วนสิบเก้าคูณหนึ่งร้อย นะคะซึ่งก็คือ สามร้อย ส่วนสิบเก้าและก็ทำจากเศษส่วนเศษเกินเป็นเศษส่วน เอ่อคละนะคะก็จะได้สิบห้า สิบห้าส่วน สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นคำตอบเห็นไหมคะไม่มีอะไรแค่เทียบไปเทียบมานะพอบอกเป็นเปอร์เซ็นต์เราก็คิดเป็นจำนวนนะคะพอได้จำนวน เราก็เพิ่มน้ำเข้าไปก็เป็นจำนวนใหม่แต่แอลกอฮอล์เท่าเดิมเพราะฉะนั้นความเข้มข้นของแอลกอฮอล์ก็ลดลงจากเดิมแอลกอฮอล์ยี่สิบตอนนี้เหลือสิบห้าเศษสิบห้าส่วนสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แอลกอฮอล์เท่าเดิมตรงนี้คือแอลกอฮอล์ นะคะแต่สิ่งที่เปลี่ยนคือ คือ น้ำจำนวนมันมากขึ้นนะเพราะฉะนั้นความเข้มข้นของแอลกอฮอล์ก็คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ต้องเทียบกับร้อยใหม่นะคะ